เออ นั่นแหละ ก็อ้อรู้สึกว่า ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำแค่นั้นเอง วันนี้ พูดแล้วรู้สึกแบบเลิกติดตามแล้วค่ะ รับไม่ได้จริงๆอวยตัวเองขายเพื่อนฉัน อะไรนะคะ คุยกันดีก่อนไหม คือถามว่าอ้อทำงานอ่ะ อ้อไม่ได้คิดว่าเขาจะทำกับอ้อแบบนี้ด้วยซ้ำอ้อตกใจมากเลย อืม ตกใจนะ คืออีกคนนึงอ้ออ้อรู้แล้วเขาแซะอ้อทุกวัน แต่อีกคนนึงที่เราแบบโคตรแบบ ช่วยเหลือมาตลอด ช่วยมาตลอด ไม่ได้เคยหวังร้ายเลย แล้วเขาก็เป็นคนเตือนเราเองว่าอย่าไว้ใจผู้หญิงคนนี้ แต่สุดท้ายเขามาหักหลังอ้อแบบนี้เหรอ อืม แล้วก็มีใครนะ อ่ะ อ้อจะฝากถึงพ่อน้องพรีทนะ อ้อขอพูดตรงนี้เลยว่า คุณจะไม่พอใจอ้อ อ้อไม่รู้หรอก คุณไม่พอใจอ้อเรื่องอะไร อ้อเห็นแล้วที่คุณไป ไปแซะอ้อบ้าง ไปอะไรอ้อบ้าง อะไรเงี้ย วันนั้นเนี่ยนะคะ วันนั้นเนี่ย อ้อไปกองปราบรอบที่สอง ซึ่ง ไปในห้องสอบสวน อ้อก็เลยว่าพ่อน้องเพชรเข้ามาได้ยังไง เข้าไม่ได้ ตรงนี้ไม่มีคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คุณเข้ามาได้ยังไง อ้อก็เลยบอกว่าพี่เชิญออกไปก่อน ตรงนี้ไม่มีไม่ใช่หน้าที่พี่ มันต้องเป็นเฉพาะคนที่ทำคดีนี้ อ้อพูดแค่นี้ค่ะ เขาน่าจะไม่พอใจ อ่า เขาก็เลย อ่า เขาก็เลยไม่พอใจอ้อ อ้อเห็นแล้วแหละ หลายๆแชท แล้วก็ไลฟ์สดที่เขาพูดกระแนะกระแหน แต่อ้อไม่ถือสานะ อ้อรู้เรื่องคุณมาหมดแล้ว และ อ้อรู้จักคุณ เพราะว่าอ้อจำได้ว่าสมัยโควิด อ้อเคยไปช่วยลูกสาวคุณ อืม
ตอนนั้นเป็นอีอ้อปากจัดเอาเหมือนแบบ ถุงยังชีพไปให้อ่ะของ
ตอนนั้นอ้ออ้อทำเพจที่อ้อปักจัก อ่า แต่อ้อจำเขาไม่ได้แต่อ้อจำเขาไม่ได้แล้วเขามาทักอ้อเห็นอ้อลูกชายเขาพูดอ้อไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะคะคนที่เข้ามาช่วยอ่าพูดเรื่องเชื่อมจิต แต่วันนั้นเนี่ยที่อ้อดุเขาเพราะว่า คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับคดีหรือสำนวนอะไรที่เรากำลังเอาไปแจ้งความ รอบที่สองที่ไปแจ้งความ เอ่อเด็กกับแอดมินอยู่ดีๆเข้าไปในห้องนั้นน่ะเราก็ตกใจว่าเอ้าเราบอกเข้ามาได้ยังไงไม่ได้คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคุณออกไปก่อนพ่อออกไปก่อน เอาพูดอย่างนี้เอาเอาผิดตรงไหนอ่ะ คุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็มีคนแคปให้อ้อดูหมดทั้งแซะอ้อไลฟ์สดแซะใส่อ้อคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ฝั่งนั้นพูดใส่เราแบบอืม อืม ทำไมคุณเป็นคนนิสัยแบบนี้ อ่าคุณจะไลฟ์สดนะคะคุณจะพูดเรื่องเชิญจิตไม่มีใครกีดกันคุณเลยค่ะ อ้อไม่ได้บอกว่าอย่ามาบอกว่าอ้อกีดกันเพราะว่ากลัวคุณได้แสงตามสบายค่ะ คุณก็ได้แค่ไลฟ์สดพูดและด่าแต่คุณไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกอะไร แต่ในสิ่งที่อ้อทำอ้อก็พูดอยู่แล้วอ้อปั่นประสาทแต่อ้อมีข้อมูลนะคะ อ่า อันนี้อ้อพูดไปเลยอ้อฝากถึงเขาด้วยอ้อไม่ได้ว่าคุณไม่ได้ด่าคุณนะแต่การที่คุณมาแซะอ้อแบบนี้ พูดกันแน่กันไหนอ้อแบบนี้คุณไม่แมนเลย เรื่องแค่นี้คุณต้องยอมรับว่าวันนั้นคุณไม่ควรเข้าไป ถูกไหมคะ
เอ๋หลับยังใกล้ละมันจะใกล้จะเชื่อมจิตแล้วเนี่ย
เจ๊เจ๊จะไปไหนก็ไปไปไปอาบน้ำเดี๋ยวนั่งคุยคนเดียวได้
<laughs> เอ้าอะไรวะ
อะไรวะ
บอกว่าอย่าให้กูไลฟ์มันยาว
อะไรวะ
เฮ้ยวันไปศาลนี่เราโดนเชื่อมจิตกันหมดเลยนะน่ะ
หลับไงเหนื่อย
หลับในห้องหลับ
คือนั่งหลับในห้องคือเธอรู้ไหมว่านั่งแล้วแบบ กูอยู่กับอะไรอ่ะ กูอยู่กับโลกอะไรทำไมพูดอะไรอภินิหารขนาดนั้นวะ แต่พูดมากก็ได้ศาลไม่ให้พูดต้องขออภัย
พี่เอเป็นพี่สาวคุณอ้อเหรอ
ใช่ค่ะพี่เอเป็นพี่สาวคนโต นะคะพิมพ์เป็นพี่สาวคนรอง แล้วก็มีพี่ชายอีกคนนึงค่ะแต่เขาไม่ค่อยออกสื่อ
ไม่รู้จะมีหมด
นี่อุ้ยเธอทำไมเราไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวป้านีวะป้าเอ๋ไม่เคยได้ชิมนะเนี่ยพี่นีเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูพาพี่สาวหนูไปกินได้ไหม
ใช่ ป้ากินอะไรใช่ไหม
อืม
ไม่รู้น่าจะไม่เคยอร่อยอย่าง กินบ่อยไปตลอด
ทำไมเจอแต่งูเห่าเพราะเราเป็นชาวนาไง
ชาวนากับงูเห่า
โชว์
คุณไม่คิดได้ไงวะ
เขาคิดไปแล้ว
คือทุกคนเตือนเราหมดนะแต่อ้อพยายามแบบว่าเฮ้ยไม่หรอกเขาดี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  ทุกวันนี้กูมาย้อนแบบทุกคนแบบเป็นไง เป็นไงไม่อยากซ้ำเติมแล้วเราก็โอเค พอแล้วมึงไม่ต้องซ้ำกูแล้ว พี่อ้อขายของวันไหนตอนนี้ของหมดทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวต้องรอกระเป๋าเข้า อี้คงเหนื่อยแหละเดินทางกันเยอะมากแบบ นอนก็น้อยทุกคนก็เครียดกับอ้อหมดแหละค่ะ ไม่มีใครไม่เครียดกับอ้อหรอก อืม อ๋อวันนี้อี้ไลฟ์กับปุ้ยเหรอ แววตาของคุณไม่ได้ไม่อ้อเชื่อว่าเขาต้องเห็นคลิปนี้อ้อแค่บอกไว้เฉยๆว่าอ้อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธได้เกลียดเขานะแต่วันนั้นที่อ้อต้องต้องต้องทำน้ำเสียงดุเพราะว่าคือมันกำลังวุ่นวายอ่ะแล้วห้องเนี้ยคุณไม่ควรเข้ามาคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คุณจะมาตามไลฟ์สดหรือทำเคสหรือจะอะไร จะเอาของขวัญแล้วไม่ว่าเลยค่ะแต่ห้องตรงนั้น มันเฉพาะพวกเรา ที่ทำคดีแล้วมีเอกสารหลักฐานหลายอย่างที่คุณไม่ไม่ควรมารู้มาเห็น คุณเข้าใจไหมคุณทุกทุกคนเข้าใจอ้อใช่ไหม อ่า ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะเขาต้องเข้าใจด้วยในสิ่งที่อ้อพูดเนี่ย ไม่ใช่คุณมากระแนะกระแหนอ้อแบบ
ไม่ได้พูดให้เขาเสียหายนะตอนนี้คือเรากำลังแบบพูดให้เขาเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องทำอย่างนั้น
และการที่คุณไปแซะอ้อคุณคิดดีๆว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกไหม เออไม่ใช่ว่าพออ้อพออ้อแบบโดนซ้ำคุณก็มากระทืบเลยอย่างเงี้ยโดยที่คุณแม่งไม่รู้อะไรเลย อ่า ใช่ค่ะบางอย่างมันเป็นความลับซึ่งมีเฉพาะทีมเอเวนเจอร์ที่ทราบ คุณอยากมาทำข่าวคุณทำไปข้างนอกค่ะแต่อ้อหันมาอ้อตกใจอะยืนอยู่ข้างหลังแล้วแบบข้อมูลเราแบบเยอะอะ เราก็เอองงเลยวันนั้นคือแบบ อืม อ๋อเห็นแล้วมีคนส่งมาให้อ้อหมดอ้อไม่ได้มีเวลาดูเขานั่งเขาไลฟ์สดนะคะแต่ว่าคนมาเล่าให้ฟังบันทึกให้ฟังแล้วเขาแซะอ้อแบบเขากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปคอมเมนต์ฝั่งนั้นแบบชื่นชมแล้วก็แบบแซะเรา เออ นั่นแหละ อืม
อุตส่าห์อะไรนะผมอยู่ นอกห้องเขาตลอดเสียตื่นตื่นเกือบจะหลับแล้วกลับมาได้อยู่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่นะก็ติดตามได้ค่ะอ้อแค่พูดในมุมของอ้อเองเพราะว่าตอนนี้มีคนส่งข้อมูลมาให้อ้อเยอะมาก วันนี้คือวันนี้อ้อขอบคุณ เอฟ ซี มาก ในบ้านเขียวนี่ทักมาเยอะแล้วก็ในแชทเป็นหนึ่งในข้อความส่วนตัวที่อ้อยังไม่ได้ตอบเพราะว่า หนึ่งอ้อยุ่งอยู่กับอยู่ที่ศาลวันนี้แล้วก็ ไป ไปเซอร์เวย์ดูที่ดินอะไรมาสักหน่อยเผื่อมาหาซื้อที่แถวสุราษฎร์เพราะว่าคดีเยอะจัดสามสิบคดีจ่าจะฟ้องกูสามสิบคดี เออก็เลยมาดูที่ดูทางสร้างบ้านแม่งเลย รอขึ้นศาลอย่างเดียวชีวิตไม่ต้องทำหาอะไร <laughs> เราก็เลยแบบเหนื่อยแบบแดดร้อนแล้วมาเจอแบบโอ้โหสนามบินไฟดับเธอเอ้ย เหนื่อยกันทุกคนนะคะ
กลับมา
อืม
ค่ำเย็นค่ำแล้ว อืม
จากเยอรมันขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณต้นอ้อร้อมพร้อมรับทัวร์ลงหรือยังครับ ทัวร์อะไรวะ
ทัวร์มันลงอ้อตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
อืม จะเอาอีกกี่ขบวนวะ
คืออ้อ
คุณต้นอ้อพร้อมรับ
แล้วใครมาที่หลังก็ก็เสียใจด้วยขี้เกียจเล่าต่อนะคะ แต่เอาเป็นว่า เออมันมีการบิดเบือนมันมีที่มาที่ไปแล้วกันเนาะในสิ่งที่อ้อผิดเพราะว่าอ้อเชื่อเพื่อนอ้อรักเพื่อนเกินไปก็ ก็ต้องขอโทษสังคมเราก็ต้องยอมรับในมุมนั้นนะคะ มันเป็นความผิดพลาดของเราเอง อืม ตอนนี้ก็ก็ตามนั้นแหละค่ะบทเรียนเป็นธรรมดาละค่ะทุกคน ผมทีมคุณต้นอ้อขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ถ้าไม่รับเงินทองก็โอเค
อืม
แพง
แล้วก็ขอบคุณพี่เปียกขอบคุณมหาหมีขอบคุณอาจารย์อดิเทพอาจารย์ลักษณ์ ทีมงานทุกคนในทีมอเวนเจอร์ค่ะ เจแมน อาจารย์จตุรงค์นี่กอดเลยนะกอดฉันเลยแบบ ขอบคุณมาก
รักคำราม
รักคำรามแบบอาจารย์รักคำรามดูแลเราดีมากตอนไปที่สุราษฎร์เหมารถตู้อาจารย์สงสารที่พวกเรานั่งกระบะไป
ค่ะวันกลับอาจารย์เลยเหมารถตู้ให้
เออ เธอรู้ไหมวันที่ฉันไปถึงน่ะ ไปกินข้าวอีเจแมนมันก็บอกปล่อยจอยค่ะอีเจแมนปล่อยจอยพวกกูก็นั่งกระบะกันค่ะรอบเมืองก็โบกไม้โบกมือไปเดินโอทองโอท็อป ยังกะหาเสียงยังกะเป็นสส ตอนกลางวันพวกกูยังต้องนั่งกระบะค่ะเธอคิดดูนั่งกระบะ ไปศาลน่ะต้องลงข้างหน้านั่งซาเล้งนี่นั่งซาเล้งทีมงานนั่งกระบะแดดก็แดดคือแบบเราแม่งไม่ได้มีเอาผ้าเอาพงเอาผ้าหาอะไรกระบะ ปล่อยจอยค่ะนั่งกระบะทีมงานปล่อยจอย
ว่า เที่ยว เออบอกแล้วว่าขาดแค่ถังน้ำกับขันน้ำเล่นสงกรานต์ได้เลย
จน จนอาจารย์รัก จนอาจารย์รัก คำรามเหมารถตู้สองคันพาไปเลี้ยงข้าว พวกเราไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะวันที่ไปศาลกินก๋วยเตี๋ยวอีเจแมนแค่คนละถ้วยคือ คือมันแบบ ไม่มีเวลาจะกินเหนื่อย เหนื่อยมาก ขอบคุณอี้แทนคุณขอบคุณพี่หนุ่มนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้แบบ คนไปพาดพิงพี่หนุ่มเสียหายไปพาดพิงใส่แบบ ทีอเวนเจอร์ต้องอย่ามีคนอย่างนี้อะไรเงี้ยเราเราก็ขอโทษในสิ่งที่มัน มันเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเราเนาะอี้นี่คือแบบ love love เลยคุณอี้นี่คือตัวป่วนตัวปั่นคือจะพูดง่ายว่ากวนตีนมาก
จริง
นางขับนางนั่งกระบะนางก็ ต้นอ้อ
เสียงไฮปาร์คไฮปาร์ค
อะไร เธอคิดดูนั่งกระบะรอบเมืองแต่คนไม่เห็นพวกเราอ่ะนั่งอยู่ในกระบะมุมมืดอี้ก็แบบต้นอ้อเป็นหนึ่งมาแล้วครับเลือกเลยนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งปราบม่านปราบเชื่อมจิตแม่งคนสุราษฎร์ก็หันมาโบกไม้โบกมือโคตรกวนตีนอ่ะ มีฮาเบรกแต่ทีหัวทิ่ม
จริง
เออแบบ
แค่เออ
คือมัน
ขาดแต่อะไรวะโทรโขงอ่ะ
มันทำให้รู้ว่าเวลาเกิดปัญหาไม่ไม่มีใครทิ้งเรา แฟนของอี้ก็ดีมากขอบคุณ มากๆพี่เดินมากอดทุกคนเดินมากอด สามีพี่น้องแบบ เป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยได้สัมผัสแบบนี้เวลาที่มีปัญหา น้ำอิงส่งข้อความมาหาแม่หนูเห็นข่าวนะหนูแบบเออแม่สู้ๆนะแบบ เพื่อนเพื่อนว่าไงบ้างลูกเพื่อนหนูเข้าใจแม่หมดเลย เด็กทุกวันนี้ไม่ได้โง่ เพื่อน
ร้องไห้
อาจารย์อดิเทพก็ร้องมา
หลานสาวก็โทรมานะคะหลานสาวก็โทรมานะคะ เสียงสะท้อนอีกแล้ว
ก็แฟนอาจารย์เออไม่ใช่แฟนพี่สา ก็ร้องไห้ ทุกคนร้องไห้กับอ้อหมด อาจารย์ดรอดิเทพร้องไห้ไหมเหมือนแกจะร้องไห้พี่อดิเทพน่ารักมาก โคตรสุดติ่งเลยดรอดิเทพ เป็นพี่ใหญ่สุดที่ดูแลน้องๆมันจะมีห้องห้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ห้องห้าหนึ่งหนึ่งคือที่รวมพลของพวกเรายันตีสาม
เก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ รายงานตัวสิ
ที่คุยกัน นะคะ ที่คุยกันแล้วก็คุยงานกันประชุมงานกันเฮ้ยเราจะเอายังไงพูดยังไง จนตีสี่
แล้วก็
วันนี้เช็คอิน วันนี้เช็คอินแก้วหายไปห้องนึงช้อนหายไปช่องนึงค่ะห้องนึงก็คือ
เรากินชาเราดื่มชาตอนคืน
เราดื่มน้ำเก๊กฮวยกันแต่อ้อไม่ได้ดื่มแต่คนอื่นดื่มอะ
ไป ห้องห้าหนึ่งหนึ่ง
เล่าเล่าเล่าจังหวะไอ้นี่เลยดิ
ฮะ
จังหวะซิทคอม
เจอพ่อ
ที่ที่เราลงลิฟต์อ่ะ
เจอพ่อน้องนายนะคะตอนที่ลงลิฟต์ จังหวัดซิคอมเตอร์อยู่ด้วยใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
พ่ออาจารย์น้องพ่ออาจารย์
ใช่ไหม เออพ่ออาจารย์น้องอ่ะลงมาจากลิฟต์ ลงมาจากลิฟต์ช่วงที่ หลังจากที่จบ เขาจบการพิจารณาคดีแล้วเนาะเราก็ลงมาลงมาลิฟต์กันใช่ป่ะ มากันแบบเป็นทีมมาแหละ
อ่า
เออเจ๊ไฟเตอร์ คุณพิมพ์นะคะก็ยืนข้างหน้าเลย แล้วก็ เออ เปิดประตูลิฟต์ พ่อยืนอยู่ข้างใน กับใครวะคนหนึ่งหรือว่าใคร
เลขานางนางฟ้า
เลขานารูสวรรค์หรอคนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
หรอ
ใช่
เอ้ยนารูสวรรค์ว่ะแต่ว่าไม่ได้มองหน้านารูสวรรค์เลยแต่รู้แต่เห็นอยู่ว่าไม่หุ่นดีเออเห็นอยู่ไปกันกับคุณพ่อ
สวยสวย
เออพ่อเห็นเราก็แบบเราก็ชะงักมันก็ชะงัก
อ่า
มาเดี๋ยวกูทำหน้าให้ดู
ไม่ใช่มัน ทำได้ยังไงมึงไม่มองไม่เห็น
ไม่เจ๊อยู่ข้างหลังหนูมาสบตากันเลยมันมองมันมองเจ๊เหมือนเจ๊เป็นนางฟ้าสวรรค์เลยมึงมองจากข้างหลัง
เดี๋ยวไอในลิฟต์อ่ะเจ๊ก็เจอเนี่ยเนี่ยเข้าไปข้างในเลยตอนไปนั่งประชันหน้ากัน คือหันมายิ้มให้กูแบบ
ขาวใช่ค่ะกระโปรงขาว
มึงจะกินกูหรือเปล่าเนี่ยตาหวานมากยิ้มหวานใส่กูมากแบบตกใจมากตอนนั้นคือแบบเชี่ย ยิ้มหวานแบบ
คือในศาลอะยังไง
คือแบบ มึงจะเชื่อมจิตเชื่อมกายกูเหรอคะ
ไงมันก็เจอใช่ป่ะแต่นี่อยู่ในลิฟต์จังหวะที่เราคิดว่าไม่ไม่คิดว่าจะเจอมันนึกออกไหมไม่คิดว่าจะเจออ่ะแล้วแบบ เรามันก็พังะเราก็พังะกูก็คิดเลยว่ากูจะกูจะเข้าดีไหมเพราะกูอยู่ข้างหน้าเลยกูอยู่ข้างหน้านึกออกไหมกูจะเดินเข้าไปดีไหมวะเออแต่คุณพ่อก็แบบอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับเป็นหนึ่งเป็นสองไปด้วยกันได้เป็นหนึ่งเป็นสอง
อืม
<laughs> เป็นหนึ่งเป็นสองเอ้าเสื้อเสื้อกูตอนนั้นกูเข้าไปแล้วค่ะกูเข้าไปแบบ
ใช่ อันนี้ไม่ใช่เด็กที่อ้อเจอเนี่ยเข้าไปตอนแรกปุ๊บพ่อหันมายิ้มหวานใส่กูเลยค่ะยิ้มหวานแบบ